ไม่จริงน้ำมัน ไลเนอร์กับ ไททัน60 เมตร โอเค เข้ากันเลย
เครื่องหมายฮาลาลที่พี่น้องชาวมุสลิมรับประทานได้ และก็ปริมาณเนี่ยคุณผู้ชมให้ปริมาณแน่นๆ แล้วนอกจากที่เราจะมาดื่มในแต่ละวัน
ถามว่าตื่นเต้นไหมไม่เพราะเคยเล่นแล้ว ตอนนี้ยังไม่ทำ YouTube
ไปแบบ mix and match ไปใส่เมนูอื่นๆได้
ใครถาม
ความแบบเพิ่ม
ตอบเอง
รสชาติในการทานอย่างนี้ดีกว่า อย่างเช่น
นั่นกูคุยกับใคร
เป็นแบบขนมหวานแบบ
เฮ้เฮ้ไลเนอร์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 
เพิ่มคุณค่าลงไปแบบนี้
ไลเนอร์ไม่ได้มวยจะโคตรสุดยอดเลย
ไปแล้วก็มีความหวานน้อยด้วย ฉะนั้นเนี่ย
ว้าวเพราะฉะนั้น ไลเนอร์มาอยู่ตรงนี้เลย
เมนูค่ะคุณผู้ชมในการทานรังนกแบบนี้ค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่นกชอบ
เดี๋ยวจะทำเองไปทำปกคลิปด้วย
เองเนี่ยทานรัง
ขอตัดไปตอนที่เข้าเกม
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
โอเค ตอนนี้เราก็เข้าเกมแล้ว กูอยู่ไหนเนี่ย ดูแล้วกูก็ทำตัวดี นี่กด ผมดูภาพที่ ตอนนี้ ผมบอก กูดูจนภาพเสีย ซีซั่น2 ซ้ายไม่ออก แล้ว เราเป็น นารูโตะ บ้านอยู่ไหน ข้างล่าง มันต้องอยู่ใต้ดินไม่ใช่เหรอ อยู่ใต้ดิน เย็บก็ออก ไป ไหนดิรอชาคิน่าเปล่าวะ ไหนดูหน่อยดิรอชาคิน่าเปล่า ไม่มี รีบดูของจะเป็น นี่นะ แต่ช่างมัน มีนารูโตะ ไอ้นั่น จำชื่อตัวละครไม่ได้ ฮินาตะฮินาตะใช่ใช่ใช่ฮินาตะกับกาละ เทนเทน เทน ไม่มีทาจิ ทาจิ ไม่ เทนมาริเทนมาริ ที่ได้ ตายที่มีปิดก่อน กดตัวแซด เรื่อง กดติดตามด้วย จะได้ไม่พลาด เห็นไหม เนี่ย เราร้องตามดีกว่า โอ้ โอ้ มัน ท่านผู้ชมครับ มาดู แม่ไม่ได้แกมินเหรอ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ออก แล้วก็ตัดมาทางฝั่งของมาเล ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าเขาอีกแบบหนึ่ง แล้วลงลิงก์ไม่เป็น จะไม่ลงลิงก์ทุกคลิป จะไม่ลง คลิปเพราะลงลิงก์ไม่เป็น อุ้ย ผมเล่นนอกรอบเลย โอ้ไททันมันโผล่มาเร็วเกิล ลั่น ไม่ลั่นเว้ย เราจะแปลงร่าง แปลงร่าง นี่ นั่นคือเอเลนล่าง ส่องแสง เฮ้ยนั่นมัน เอเลน โอ้ นี่มันไททันกำที่อยู่ในกำแพงนี่นะ เฮ้ยไม่ยิงต่อล่ะ ยิงต่อสิ ต่อ โอเคเรียนไปเลย ไปเลย นี่ ลั่น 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 วิ่งอะไรนะก็ไม่รู้รีบ นี่ อามินหรือเปล่า อามินหรือไททัน60 เมตร เออ นี่ไง สู้กับร่างไททัน60 เมตรไหนยังสู้ไม่ได้เลยเล่น ตุ้มเป๊ะเลย ดูไม่ได้เลย เราต้องขึ้นทางนั้น เราต้องขึ้นทางนั้น ไม่ยอมเสี่ยงตายนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เออ เออ รีบเดิน ไอ้เต่า รีบๆ เดินเพื่อน รีบเดิน รีบๆ เดิน บอกให้รีบๆ เดิน เดินช้าเป็นเต่าที่ ไททันเลย เจียม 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 นานี้ เออ แม่ ข้างนอกไม่มีเน็ตอะ ไหน ดูนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เรือเหาะ เรือเหาะอยู่ไหน เรือเหาะ อยู่ไหน เรือเหาะ ตายไปแล้ว ไปดิ ไปแล้ว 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 อยู่แล้ว มันจะไปอยู่วะ เพื่อนเก็บเลย เก็บ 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 อ้าว เจ็บจัง เร็ว เพลงติดลิขสิทธิ์ห้ามเปิดห้ามเปิด
ไม่นอนใช่ไหมไป
หืม
ไปหยิบไม้มา
โอเค
ไม่ต้องเล่น ถ้าไม่นอนไม่ต้องเล่น
แม่งเพิ่งจะรู้ตัวว่ามันติดลิขสิทธิ์ ไม่หนุกเลยอ่ะ สปอย อันนี้ spoil นะ คือ spoil อย่าลืมไปก็ spoil ได้ใช่ไหมใครที่ไม่ชอบ spoil ก็ ออกคลิปนี้ไปเลย YouTube อย่าเพิ่งกล่าวหานะ YouTube นะ YouTube
ก้าวนอน เดี๋ยวให้ยายพานอนแล้ว ยาย ยายจะพาน้องนอนใช่ไหม
ชนะเอเลนสี่เหลี่ยม จิบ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  จิบจิบ จิบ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  นี่คือหน้าเอเลนที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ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 
ยาย
โอ้ย ตกใจหมด นั่นไงเรือเหาะเหาะอยู่ข้างบน นี่คือไททัน60 เมตร ที่สูงเท่า ตูบ ตุ๊ด นี่ นะทำ10 เมตรปีนได้ โอ้โหเขารู้ตัว มันกล่าวหาว่าไม่รักดี มันกล่าวหาว่าไม่รักดี มาซื้อของ ช้อป ปิ้ง โอ้ เสียงดังก็ขออภัย พวกที่ท่านพวกนี้คง ไม่สูงเท่านี้หรอก โอเค เดี๋ยวทะลุ เท่าหน้ามา คงไม่มีอะไรแปลกหรอกมั้ง ไม่มีอะไรแปลก แค่นั้น เนี่ยมันไม่แปลกนะผู้ชมไม่แปลกหรอกไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกมันไม่แปลก ไม่แปลกไม่แปลกนี่คือฉากสุดท้ายที่เอเลนจะระเบิดตัวแล้วก็ตาย โอ้เห็นไหม อามินกำลังทำอะไรบางอย่าง นั่นก็คือ การแปลงร่างเป็นไททัน ท่านผู้ชมอย่าเล่นเป็นไททันแบบนี้ โอ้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  รีบออกรีบออกจากร่าง แล้วแปลงร่างต่อ
ยังไม่เงียบใช่ไหม
น้องร้องใหญ่ จังน้องนอนแต่น้องกับร้องใหญ่ ร้องอย่างกับวันสิ้นโลกไงอย่างนั้น
เจ็บไหม เจ็บแล้วจำไหม
มันอามินนี่เนอะ เพิ่งรู้ว่าตัวเองมีไททัน60 เมตรก็ไม่ใช่ตั้งแต่แรก
แต่อย่าทำนิสัยอย่างนี้ใส่แม่อีกโอเคไหม
นั่นมัน
นอน
เอเลนร่างไททัน60 เมตร
โทรศัพท์แม่ให้เล่น
ได้แค่นั้นนะเพื่อน
นอนก่อนหลับตาก่อน
ไททันตัวนี้ร้องไม่ได้เลย กระดูกไม่มีวันทำลายได้ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เรามีท่าเตะด้วย เรามีท่าเตะนะเอ้ยเตะไข่เอเลน นี่ เตะไข่เอเลน
นอน ไม่นอนคือนอน
อี
ไม่เล่นตื่นมาค่อยเล่นก็ได้
อีเตะหน้าเอเลน ใครบอกว่าฉันแปลงร่างไม่ได้
แค่นี้แม่ได้นอนแล้ว
ตัวแตก แกคิดว่าฉันเป็นใคร
วางของเล่น
แกว่าฉันจะยอมแพ้งั้นเหรอเพราะฉันคือนารูโตะในร่าง นั่นแหละ แต่ร่างคือเม็ด หัวหาย หัวผม เอเลนก็ฉันจะยอมมันหรอก เอเลน ฮ่าเพื่อนร่วมมือกันเถอะ เนี่ยอ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ มาสิ ฮะอะไรนะ ใครพูดฉันจะไป ฮะใครบอกให้ฉันจะไป
แม่สั่งให้นอน
กินเที่ยวเนี่ย โอเค อุ เมื่อกี้เหมือนมีใครตรงไปด้วย อะไรตรงนี้เราแปลงร่างได้ แปลงร่างได้แปลงร่างได้แปลงร่างได้ โอเคแต่ก็แปลงร่างไม่ได้สักทีเดียว เราจะวิ่งไปทำไมจ้าจัง นั่นคือ เอเลน เมื่อกี้บอกว่ามีอะไรกำลังโผล่ขึ้นมาจากในน้ำจริงแม่งกำลังเดินมาเนี่ย ตูม เปิดหน่อยแล้วกันเปิดหน่อยเปิดหน่อยจืดจืด หวังว่ายูทูบจะไม่ตามหาเรากัน เขาเล่นเกมจริง ไม่มีอะไรเลย จริง ขึ้น ท่านผู้ชมอยากได้ยิน เดี๋ยวเปิด ดึง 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 ป๊อปปี้เพย์ไทม์ ป๊อปปี้เพย์ไทม์ จืด จืดมากเลยเนี่ย สุดทางยังวะ ยัง มีอะไรกำลังโผล่ขึ้นมาจากน้ำนั่นเหรอ มาสิ มาสิ ฉันเตะได้วะ ฉันเตะไข่พวกนายได้นี่ มาสิพวกคุณเป็น ไปดีกว่า บายบาย เอ๊ะ แล้วพวกมันเดินขึ้นมาจากน้ำได้ไงวะ โอ้ ทัด โอ้ ตกเลย ตกแมปเลย เอ ยังไม่ เอเลน นั่น เอเลนนี่นะ โอ้ แปลงร่างเป็นเอเลนสิ พวกเอเลนจะได้กว่า ถ้าเราพิมพ์ว่ายูทูบไปเพื่อนน่าจะงง เพราะขอไม่พิมพ์ ผมว่าถ้าลงคลิปนี้ไปจะมีคนดู หาแบตจะหมด เป็นอะไรที่สุดยอดเลยที่เห็นเอเลนนี่แปลงร่างไว้นี่ ไอจืดหน้าตางง แล้วอามินยังมาไม่ถึงเลย แล้วเอเลนเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ด้วย แทนที่จะสั่งให้ชาวเอลเดียเป็นหมัน ไม่ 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 อันนี้จะให้ แต่ที่จะให้ตัวเองบ้านด้วย ทำให้คนอื่นมีความสุข ทำให้ตัวเองโชคร้าย เก่งดี อยากอยู่กับมึงจริงๆ กับฉัน เก่งดี อยากจะตามจับจริง เดี๋ยวเราขอวิ่งไป วิ่งไป ไปแล้วคำราม เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียง จืดจืด จืดจืดอะไรจืดจืด ใช้คำราม มากันเพียบ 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 โอ้ เออจริง เราสามารถแปลงร่างเป็นที่เป็นไอ้นี่ได้ อ๋อ ที่เป็นเอเลี่ยนนี่ ถ้าเล่นเป็นไททัน 10 เมตรคงจะเป็นแบบนี้ คงจะเป็นผีไม่มีหน้า
ไม่เป็นไรหรอก นอนเลย ไม่นอนใช่ไหม ไม่หลับตาใช่ไหม
เอาเป็นแบบนั้น
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด ยังไม่วาง
โอ้ เข้าไปนี่ พอ น่าเบื่อ น่าเบื่อมาก ไม่มีอะไรนอกจากเอเลี่ยนโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตุ๋ย ฆ่าคนตาย ตัดไปแมปต่อไป หน้ามันเหลืองเลย ตัดไปแมปต่อไปดีกว่า ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาได้ ท่านผู้ชมก็จะเห็นกับหน้านี้ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าผมเป็นนักเก็บตาเลยล่ะ ใช่ ผมเป็นนักเก็บตาในเมื่อก่อน ผมก็ลบๆ ออกทิ้งแล้วก็ต้องเก็บตาใหม่ มันน่าเบื่อมาก เป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดๆ ส่วนแมปพวกนี้ไปหาเอาเอง ไอ้พวกบุหรี่เนี่ย แบบบุหรี่ ซึ่งห้ามสูบบุหรี่